ก็โอเคนะครับ ก็วันนี้จะมาเป็นคลิปสั้นๆเนาะก็คือเพื่อที่จะไปต่อในโปรเจกต์โปเกมอน TCG ออนไลน์หรือโปเกมอน Trading Card Game ออนไลน์นะครับ ก็จะมีคำถามมาให้ท่านผู้ชมช่วยเลือกนะครับ ช่วยตัดสินใจโดยการคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ คอมเมนต์เป็นเลขก็ได้เนาะ ก็มีให้เลือกนะครับ ทั้งหมด 2 deck เนาะที่ผมอยากจะซื้อแต่ว่าลังเล deck แรกจะเป็นYveltal นะครับ ก็คือ deck แรกหมายเลข1 Destruction นะครับ กับอีกอันนึงก็จะเป็นของ เกตโคงะนะครับ ก็คือเลข2 Get Ninja นะครับ ก็จะเป็น deck Slash Wave หรือ Wave Slasher นั่นแหละนะครับ ก็ชื่อตามด้านบนเนาะ ก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าจะซื้อ deck ไหนดี เพราะว่า deck ที่ผมจะเล่นถัดไปใน part ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น deck ที่ท่านผู้ชมเลือกนั่นเองนะครับ ก็คลิปไม่มีอะไรแล้วก็แค่นี้นะครับ ก็โหวตผลโหวตในคอมเมนต์เนาะ ก็พิมพ์เม้นต์มาว่าจะ deck 1หรือ deck 2นะครับ โดยการพิมพ์เลข 1 หรือเลข 2 นะครับ ก็แค่นี้แหละ ก็ไว้เจอกันใน part หน้า สวัสดีครับ